สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ในเกม Volzerk เอ่อ มันเป็นเกมแนวคล้ายๆ Mon Hunter นะครับ แต่จะเล่นบนมือถือกับ Steam ได้ มีใน store ของ Apple Store แต่เป็นอยู่ใน store ญี่ปุ่นนะครับ ถึงจะโหลดได้ ของไทยยังไม่มา ภาษาก็เป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ เป็นเกมแนวจับ monster แต่แต่ต้องฆ่าให้ตายแล้วก็จับเหมือนโปเกมอน ไม่รู้จะติดไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ เราจะมาแนะนำระบบพื้นฐานอยู่บนหน้าจอของเกมก็จะมีคร่าวๆ อันแรกจะเป็น quest อ่าสีฟ้าตรงนี้ก็จะเป็น quest story ถ้าเราเล่นจบก็ ก็จะมีอธิบายทีหลังว่าทำไมเราต้องเล่น story ให้จบนะครับ อันนี้จะเป็นป้าย ป้ายโฆษณาชักชวนว่าเราควรทำอะไรต่อนะครับ เป็นการแนะนำ ส่วนสีม่วงๆนี่ก็คือ story ตัวละคร ถ้าเราเราเล่นจบ story ของตัวละครนั้นๆ ก็จะได้ของอยู่หน้าตัวละครที่ปรากฏนะครับว่าจะได้อะไรก็อันนี้ก็จะเป็นขวด น่าจะเป็นขวด อี เอ็กซ์ พี ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือตกแต่งในในสวนสัตว์ของเรา และส่วนนี้ก็จะเป็นสัตว์ระดับสี่ดาวของประจำตัวละคร ถ้าเราเล่นจบ story ของตัวละครนั้นนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องตัวละครกลุ่ม แต่เราต้องซื้อมาก่อนครับ ถึงจะได้เปิดได้เล่น ส่วนมงกุฎสีส้ม ก็จะเป็น dungeon บอสรายวัน ถ้าเราผ่านไม่ถึงหนึ่งนาทีก็จะได้ขวด อี เอ็กซ์ พี ไประดับ normal ก็เหมือนกัน hard ก็เหมือนกัน กิจกรรมมีเวลาจำกัด ก็ค่อนข้างยากอยู่ ต่อไปก็จะเป็น map ไว้สำหรับล่ามอน map ทั้งหมด อย่างแรกมันจะเปิดมาแค่ map map แรกด้านบนก่อน เป็น เป็นมอนกระจอก หนึ่งดาว อ่า ก็จะมีประมาณนี้ ถ้ากลางคืนก็จะมีมอน ระดับสองดาวให้ล่า แต่ก็ยากอยู่ ต้องเสียเงินเข้าเลยนะครับ เจ็ดพัน อ่า ถ้าเป็น โหมดอื่นก็จะมี โหมดพิเศษ แต่เสียเงินจะมีบอสปรากฏ มีตัวพิเศษเกิด เยอะ เยอะกว่าโหมดอันแรก โหมดอันแรกจะยากหน่อย ปรากฏพวกบอสอะไรค่อนข้างยาก แต่ตัวนี้จะเสีย สองพันห้าร้อย ส่วนแมปอื่นก็เล่นตาม story นะครับ ถึงจะปรากฏ อันที่สาม จะมี ใส่ skill ใส่ skill ของ monster ประจำที่เราขี่อยู่ skill พวกนี้ก็คือเป็น skill พิเศษจาก ตัวละคร ที่มันสามารถยัดได้ เช่นตัวนี้ จะใช้นักเวทในการยัด อ่า เพราะเรายัดไปแล้ว อันนี้จะเป็น ความสามารถพิเศษของนักเวท skill ของตัวนั้นๆ สามารถยัด มา sync กับ มอนแต่ละตัวได้นะครับ ก็จะมีหอก มีนักดาบ มีขวาน นักเวท สามประเภท สี่ประเภท อันที่สองเป็นการสุ่ม สุ่มค่าของ status ที่จะบวกเพิ่ม ถ้าเราอยากได้ใหม่ ก็กดล็อก แต่ก็จะเพิ่มมา หนึ่งหมื่น ล็อกละหนึ่งหมื่น ถ้าเราล็อกไว้ ไอ เอส สองตัวนี้มันก็จะไม่สุ่มใหม่นะครับ ถ้าเราล็อกตัว S ไว้ ตัวไหนที่ล็อกไว้ก็จะไม่สุ่มใหม่ ถ้าสุ่มก็จะเสีย สองหมื่นห้าพัน ทุกครั้ง ถ้าไม่ล็อกเลยก็จะสุ่มใหม่หมด แต่เสีย ห้าพัน ก็ตามนั้นนะครับ ส่วนอันที่สามเป็นการผสม monster อ่า เดี๋ยวผมผสมให้ดูก็จะประมาณประมาณนี้ เราจะผสมตัวอะไรแต่เราต้องไปดู หรือจะเสี่ยงดวงว่ามันจะได้ตัวอะไรก็ได้ ไปดูในกลุ่ม ในกลุ่มเฟซก็มีเกมนี้เหมือนกัน เขาก็จะมาแชร์ว่าตัวอะไรที่มันสุ่มได้ตัวไหนบ้าง ผสมได้ตัวไหนบ้าง สี่ดาว สามดาวก็แล้วแต่ การจะผสมให้ได้มากกว่าดาวหนึ่ง สองดาว หรือมันล็อกไว้สามดาว ก็ขึ้นอยู่กับ story เหมือนกันครับ อย่างเช่น เอ่อ อย่างเช่นมันขึ้นแบบนี้ก็คือต้องเล่นให้ผ่าน story ที่เราเล่นอยู่ ถ้ามันยังไม่ปลดก็ต้องเล่นให้จบเนื้อเรื่องแต่ละ chapter ไปเรื่อยๆนะครับ มันถึงจะผสมได้ ผสมตัวที่ยังไม่เคยผสม ตัวนี้ด้วยกัน โอเค โอ้โห เสียดาย เดี๋ยวนะ เอา เอากบมา โอเค ตัวนี้น่าจะโอเค ลองดู จะผสมให้ดูว่าเป็นยังไงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
ダメだ、もう行っちゃうよ。
ก็สองดาว
好き、チューさせて。
ก็จะสุ่ม status มาให้ ประมาณนี้ อันที่สามก็คือ เหมือนโปเกมอนใน Nintendo ครับ เราสามารถเรียกเพื่อนเข้ามาจอย แล้วก็แลกเปลี่ยนมอนได้ แต่อันนี้ผมยังไม่เคยลองทำนะครับ สุดท้ายก็เป็นการปล่อยให้ monster ที่เราสร้างขึ้นมา ให้มันฟาร์มเวลเอง อ่า มันเต็มแล้วเราก็เอา เอาตัวอื่นเข้าได้ครับ ประมาณนี้ ตัวไหนเวลยังไม่เต็มก็เอามายัดใส่ได้ ประมาณนี้ ก็รอไปเรื่อยๆ กลับมาหน้าที่สี่รูปหมวกเหล็ก อ่ะ ก็จะเป็นตัวละคร อันนี้จะเป็น เอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อ่าน อ่านไม่ออก <laughs> อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ เป็นโปรไฟล์ของเรา โอเค เป็นโปรไฟล์รวม เป็นตัวละครที่เราเอามาโชว์หน้าโปรไฟล์นะครับ กับ monster status ต่างๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นการแนะนำตัว เราจะพิมพ์อะไรใส่ก็ได้แล้วแต่ อันนี้ชื่อ ไอ ดี ของเราด้านล่าง ส่วนรูปธง ก็จะเป็นตั้งค่าทีม อ่ะ เข้าไปดู อันนี้คือตัวละคร อยู่ด้านหน้าก็จะมี หนึ่ง สอง สาม เป็น จะเลือกใหม่ก็ได้ แล้วแต่เราเลย ส่วนสีดาวที่ได้มาเดี๋ยวอธิบายทีหลังนะครับ อันนี้ก็เลือกสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็สำหรับนักเวทก็ของนักเวทเลยนะครับ ก็จะแยกกัน อันนี้นักดาบ ก็จะแยกประมาณนี้ครับ ส่วนจะย้ายตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ก็กดตรงนี้ ตรงไหนอ่ะ ประมาณนี้ ด้านบนอันแรก ก็จะเลือกใครจะเอาใครเป็น leader ก็เลือกตัวนั้น อ่า ตัวนั้นก็จะมา กลับมาที่เดิม ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ ส่วนผมเล่นนักเวทเป็นหลักนะครับ อันนี้คือสลับมาให้ตัวละครแต่ละตัวว่าเราจะใส่ของอะไร อันนี้จะใส่สัตว์ติดตามเพื่อ buff อันนี้จะเป็น buff เลือด ถ้าเราจะเปลี่ยน อันนี้ buff มันจะมีการโจมตีช่วยเรา อันนี้จะเป็นเกาะ เพิ่ม buff เกาะ อันนี้ฮิว ยิ่งบวกเยอะ ก็จะยิ่งฮิวแรง ยิ่งบวกเยอะก็จะยิ่งตีแรงครับ มันจะเสกออกมาช่วยตี ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นของ craft เอานะครับ ไม่ ไม่มี drop เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังว่า craft ยังไง อันนี้เป็นธาตุน้ำธาตุกลาง โอเค ประมาณนี้ อันนี้น่าจะจัดทีม auto เราก็เลือก แต่เราจัดเอง เพราะว่าตัวละครมีไม่เยอะ อันนี้เป็น up level ตัวละคร ส่วน ไอ้ค่าในใช้ในการอัพก็จะเป็นก้อนสีฟ้าๆประมาณนี้ มันไม่พอจะอัพ เราก็ อัพหนึ่งอัพสองมันก็จะเพิ่มมา ค่อนข้างเยอะ แต่เราก็เอาไว้เก็บ อัพตัวละครที่เราเป็นหลักเล่นเป็นหลักนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง หายากอยู่ มันต้องฟาร์มทำ quest ทำ quest บ่อยมากนาน ก็จะได้มา ส่วนอันที่สาม เป็นการตีบวก ผู้ติดตามที่ buff เราที่ฮิวเราได้ มันก็จะมีคำอธิบายใช้ Google Translate แปลก็ได้ครับ ถ้าใครไม่เข้าใจมันจะมีเยอะมาก ถ้าแปลก็ ผมแปลให้ก็ไม่หมด <laughs> เยอะ ส่วนถ้าเราจะอัพก็แค่กดเข้าไปก็จะเสียแค่เงิน แต่ต้องหาตัวนี้เพิ่มเพื่อมาบวกนะครับ ต้องไปตีตัวมอนตัวนั้นๆตลอด กว่าจะ drop ก็แล้วแต่ดวงเหมือนกัน อ่า อยู่ในโหมดการสร้างอาวุธ ส่วน แฟนที่มาสร้างอาวุธได้เนี่ย เราต้องทำ quest ของ story นั้นๆนะครับ มันจะ drop มาให้ ใน story เลยเป็นรางวัล ไม่ drop ทั่วไปก็มี ของ story นั้นๆเลยครับ ในบางบางด่านก็จะมีให้ ถ้าเราอยากรู้ค่าว่ามันบวกอะไรก็เข้าไปดู เอช พี เอช พี อ่า อันนี้ก็จะบวก โจมตีกายภาพ อันนี้โจมตีเวท อันนี้ก็จะมี buff เอช พี บวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็จะมีเงื่อนไขนิดหน่อย เราก็ต้องแปลเอา ว่าทำยังไง อ่ะ ประมาณนี้ มีอะไรอีกไหม อ๋อ โอเค ต่อไปเป็น จะเรียกว่ากาชาก็ไม่ใช่ครับ เป็นการซื้อตัวละครแบบใช้เงินจริง กับเงินในเกมซื้อ เดี๋ยวเข้าไปดูประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแพ็ค เซต สามตัวจะได้สามดาวมาหนึ่ง สี่ดาวสองตัว อันนี้ก็จะแพ็คเหมือนกัน แต่ก็เลือกโดยการที่เราเลือก ตัวละครพวกนี้ มันมีความพิเศษแค่ status แล้วก็ ulti ของตัวละครนะครับว่า มันจะแรงแล้วก็มีท่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง จะมีประมาณนี้
守るためにもっと強くなる。
ไอ้สี่ดาวที่ผมได้ครั้งแรกก็คือ เขาจะแจก
いつも私も
เลือก เลือกได้ฟรีตัวหนึ่ง
これでいいんだよね。
ตัวไหนก็ได้ ก็ผมก็เลือกนักเวทตัวสุดท้าย
力を貸して。
เขาก็ให้ฟรีตัวหนึ่ง นอกจากนั้นเราก็ต้องซื้อเอาเอง
気張りや。
ส่วนเราจะดูข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ ไอ้ข้อมูลพวกนี้สำคัญนะครับ ว่าเราจะเล่นตัวไหนบ้าง Max Level สามสิบ อ่า อันนี้โจมตีปกติของตัวละคร เป็น skill skill ขวาของในการขี่สัตว์เลี้ยงก็จะมีไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็น skill ซ้าย ถ้าได้ขี่ตัวละครสีดาวได้ขี่ก็จะมี skill ประมาณนี้ อันนี้คือ ulti ก็จะมีเบรกศัตรูอะไรไม่รู้ ต้องแปลอีกทีนะครับ อันนี้ก็ต้องแปลเหมือนกัน ความสามารถก็จะต่างกัน
よろしくね。
อันนี้ก็จะเสียเงิน
痛い
ใช้เงิน
です。
よっしゃ、
ในเกมซื้อก็ได้
任せとけ。
怪我準備。
共に役目を果たそう。
หรือ
へえ、
จะเสียเงิน
やるじゃん。
なんか
เก้าสิบเก้าบาทก็ได้
準備はいいか。
準備よ。
よろしく。
私にできるかな。
อันนี้ก็เสียเงินสองหมื่น
みなぎってきました。
นะครับ สองดาว โอเค สุดท้ายก็จะเป็นตั้งค่า หน้าต่างตั้งค่าต่างๆ ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นข่าวแจ้งเตือนต่างๆ เอ่อ เข้า อ๋อ อันนี้เป็นเว็บไซต์ครับ เว็บไซต์ของเกม ส่วนอันที่สอง คือสมุด คอลเลกชัน ว่าเราเจอตัวอะไรมาแล้วบ้าง อะไรยังไง เราผสมอะไรได้แล้วบ้าง กี่ตัวแล้ว ส่วนอันนี้เป็น monster ที่เราเจอมาแล้ว เจอตัวไหนมาบ้าง ก็จะปรากฏในนี้ ส่วนอันแรกก็น่าจะเป็นจดหมายรับของขวัญ แต่เกมเปิดมาใหม่ๆ ยังไม่แจกอะไรนะครับ ส่วนที่สองก็เป็นเพิ่มเพื่อน ก็คัดลอก ไอ ดี จากตรงนี้ แล้วก็วาง แล้วก็กดแอดเพื่อน อ่า อันนี้คือถ้าเพื่อนแอด จะอยู่ในช่องสาม เขาก็จะมาปรากฏตรงนี้เราก็รอ กดยืนยันนะครับ ส่วน ช่องช่องที่สอง เรา แอดเพื่อนไปเขายังไม่รับอะไรประมาณนี้ ถ้าเขารับแล้วก็จะมาอยู่ช่องแรก อันไหนเราแอดตรงอันไหนก็อันนี้เหมือนกันนะครับ กดวางไปเลย ส่วนอันที่สามก็คือ เว็บไซต์เป็นข้อสงสัยอะไรก็เข้าเว็บไซต์ตรงนี้มันจะเด้งไปหน้าว่า มีการแนะนำอะไรบ้าง อันนี้คือ การตั้งค่า เสียงช่องแรก เสียงทั้งหมด อ่า อันนี้เสียงพูด อันนี้ เสียงดนตรี อันที่สองก็จะเป็นการตั้งค่ากราฟิก อันแรกด้านซ้ายคือต่ำสุด ขวาคือสูงสุด กลางคือ ระดับกลางอะไรครับ อันนี้แสงในเกม อันที่สองก็ อันที่สามช่องสามก็คือ อันนี้ปรับเต็มจอเป็นหน้าต่าง Windows อันที่ ด้านขวานะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็คือปรับเป็นหน้าต่าง Windows อันนี้ความ กว้างของหน้าจอ VSync อันนี้ เอฟ พี เอส ของเกมนะครับ เราก็ตั้งค่าไปเลยว่าจะอยากได้เท่าไหร่ ส่วน อันที่สาม คือเป็นตั้งค่าปุ่มนะครับ อันนี้เป็นการหัน หันมุมกล้อง ไม่แน่ใจว่ามันมีผลยังไง อันนี้ระยะ ปรับระยะ ระยะกล้องใกล้ไกล ถ้าลบมาสุดก็จะใกล้ ออกไปสุดไกลนะครับ ส่วน อันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แปลไม่ออก โอเค ก็จะมีประมาณนี้ครับ อันที่สี่ เอ่อ เป็นแจ้งเตือนครับ เป็นแจ้งเตือนของเกม อันที่ห้าก็ ข้อมูลดาวน์โหลด จะดาวน์โหลดข้อมูลตัวไหนก็ กด ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สุดท้าย อันนี้แบบสอบถาม ใบอนุญาตของเกมนโยบาย ตั้งค่าครอบครัว อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้งานยังไงครับ อันนี้เงื่อนไขของเกม โอเค อันนี้ปิดเกม อันนี้กลับไปหน้าเกม หน้าแรก โอเค คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ ขอบคุณครับ